แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอและเฮ กล่อมลูกน้อยนอนเพลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไร ไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า
นะโมตัสสะ
ยากหา
ภะคะวะโต
ไหน
คือข้าพเจ้า
พระสุธาที่กว้างไกลยัง
ได้เคยสบประมาท พลาดพลั้ง
ไม่
ด้วยวาจาก็ดี
เท่าแม่ นี้
รู้ก็ดี
รวมแผ่นฟ้า
ไม่รู้ก็ดี
มหา
ตั้งใจก็ดี
นาที
ไม่ตั้งใจก็ดี
พระคุณ แม่นี้ มากเสียยิ่งกว่ายามแม่
ขอให้คุณพ่อและคุณแม่ จงได้โปรด
อุ้มท้องแสนท
อโหสิกรรม
รมาน
ให้กับลูกคนนี้
เมื่อลูกเกิดมา
ด้วยเถิด
แม่นั้นยินด
ทำบุญมาส่งให้คุณยายกับีคุณย่า แล้วหนูก็ถือไว้ด้วยคุณยายคุณย่าจับไว้จับจับเนี่ยจับจับไว้ก่อนอาจับอย่างนี้นะคุณยาย
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว
กรรมอันใด
้
ที่ข้าพเจ้า
ยามร้อนผิวกายแม่ใช้
ตายายวงศาคณาญาติของเรานี่แหละ
พัดว
เนาะเรามีวันนี้ได้มีพ่อมีแม่เนาะมีพี่มีน้องนะครับ
ี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา
ก็นี่แหละ
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน
ปีหนึ่งเขาบวชกันละมาก มีงานบวชนาคสนุกสนาน ขอเชิญพี่น้องหญิงชายฟังพุทธนิยายเรื่องเก่า เมื่อพระสัมมา สัมพุทธเจ้า บวชหนีความเศร้า สงสาร
อยู่ไหนกันนอแม่นาคพี่มากละเขากำลังตามหา อยู่ที่ไหนทำไมถึงไม่โทรมาโอ
ยังอีก้
แม่นาคจะโทรมาหน่อยเป็นไง
ยังอีก โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว
อะไร
โอ้โห
โอ้โหไอ้นี่ไงยุ่งจังวะเนี่ย คนกำลังใส่อารมณ์นะเนี่ย
แน่
เดี๋ยวพอใส่อาวุธซะนี่
โอ้โห
แล้วกันเอา
เนื้อเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้
มันร้องไงเล่า
อ้าวเหอะถ้าแม่นาคมาก็ตัวใครตัวมันกันแล้วกันนั่นน่ะ
เอาวืดไปอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ร้องอย่างนี้
เอาร้องไงร้องสิ
ร้องอย่างนี้นะ
เอาร้อง
อยู่ไหนกันหนอแฟนนาคที่รักทำไมไม่โมนามา ให้การดไปวางใจเจอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ
ประเพณีไทยนะครับพ่อแม่ก็อยากจะเห็น ลูกชาย ได้เข้าอุปสมบท ตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยคือเห็นชายผ้าเหลืองเกาะผ้าเหลือง นะครับเป็น บุญกุศลอย่างยิ่งนะครับที่ ลูกผู้ชายไทย ควรจะทำนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดี กับครอบครัว Mahingsa อีกครั้ง
แต่เหนือสิ่งใดที่ครอบครัวเรามีความสุขมากที่สุดก็คือ บุตรชายคนโตของ ผมเอง ได้ร่ำเรียนกับคุณแม่ว่า หากคุณแม่จบการศึกษา
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
และกลับมาใช้ชีวิต
โอ้ทำไมต้องให้เขาโทรมาหาพ่อเลยไง
ปกติ จะบวชทดแทนคุณให้พ่อแม่นะครับผมว่าพ่อแม่อีกหลายคนนะครับถ้าได้ยินลูกในคำพูดแบบนี้จะรู้สึกปลาบปลื้มมากนะครับ
หรือว่า เวลาไม่ว่าง
ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในงานเลี้ยงวันนี้นะคะ
หรือเรื่องตุงตังไม่พอจะห่อของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัว
อยู่ไหนกันนอแฟนนาคที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแซงแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง มาไม่ถึงงานเราซะแล้วอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ไปแวะที่ไหนก็ไม่รู้น่ะ
ถึงว่าถึงเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้เนี่ย
มาไวๆก็นะคิดถึงนะเสีย
คิดถึงจริงๆ
หรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุงตังไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครั
อยู่ไหนกันนอแฟนนาคที่รักหรือไม่อยากโชว์
ว